อันนี้
ปวด ปวดตรงข้อมือซ้าย แล้วก็เป็นไมเกรน
จ้ะเดี๋ยวพี่ดูให้นะ มานะขออนุญาตก่อน
ที่ ห้อยพระเพื่ออะไร
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพี่ อาราธนาสมเด็จองค์ปฐมเลยพระพุทธเจ้าองค์แรกเลยมาเคลียร์ให้น้องนะ
อ๋อ
เออ ปวดตรงไหนนะน้องนะ
ตรงนี้แล้วก็
เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเวียทานหน่อยนะ ปวดหลังและปวดจุดไหนอีกมือเหรอ และและและที่น้องบอกเป็นอะไรนะ ไมเกรนเหรอ เออ พี่ไม่ใช่หมอนะพี่จะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้นะ เราก็จะช่วยฟรีทุกคนน่ะนะ เดี๋ยวชำระหนี้สงฆ์สักหกร้อยนะน้องนะ วัดไหนก็ได้รีบทำเลยนะ บอกเวลาทำเราบอกว่าอุทิศให้กับพญานาคงูจงอางเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดที่สิงอยู่ในตัวเรานะให้เขาโมทนาบุญให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะ เออ
ตรงไหน
อ้าวดูซิโล่งไหม เดินดูก็ได้เนาะ เสกให้ทั้งตัวแล้ว ลงนะพี่ไปทำบุญนะน้องนะเออพี่ช่วยฟรีอยู่แล้วเนาะ
ครับแล้ว
มาเอาสร้อยมาให้พี่ก็ได้
อย่างสุดท้ายที่ จุดตรงนี้ มันคือ
โล่งยังนะถ้าโล่งแล้วก็
ตรงนี้น่าจะออกออกยากครับ
ออกจากเราไปทำบุญก่อน
ทำตลอดครับ
จ้ะไปทำอย่างที่พี่บอกนะ
ก่อนนอนก็ปล่อยปลา ได้ครับเดี๋ยวชำระหนี้สงฆ์
เราเราจี้ไปเลยตรงที่ว่า ให้งูจงอางและอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่พี่สื่ออะนะ
ได้ครับ
องค์ปฐมท่านบอกให้หนูไปทำแล้วก็เดี๋ยวก็จะดีเนาะมาซ้ำใหม่ได้นะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เออ <laughs> โชคดีจ้ะ